พุทธศาสตร์ สาขาจิตตวิญญาณ เนี่ยวิชาเนี่ย เรียนแล้วจบ ก็เลยถามว่าเรียนยังไง อาจารย์ที่ไหนสอน มหาวิทยาลัยไหนสอน หรือ university ที่ไหนสอน ก็บอกว่า ไม่มี สอนความรู้ เอออภิธรรมปิฎกพอสอนได้อธิบายได้ แต่สอนความจริงเนี่ยต้องปฏิบัติ มันเป็นเฉพาะทาง แล้วก็ทางที่เป็นมรรคองค์แปดเท่านั้น โยมก็เห็นทางโลก หมอเขามีเฉพาะทางนะ เรื่องสมอง เรื่อง กระดูก เรื่อง ศัลยกรรม เรื่องตาหู เรื่องจิตแพทย์ เขามีเฉพาะทางหัวใจ ไตตับ ว่ากันไป แต่นี่เฉพาะทาง จิตวิญญาณ เคยผ่าไหม มันเป็นอะไรจึงคับแค้น มันเป็นอะไรจึงพยาบาท เคยผ่าไหม เคยไหม อยู่ๆมันกุ้มร้อน เหมือน ตับจะระเบิด <laughs> พูดแล้ว บางทีบางทีมันเหมือนจะคลั่งขึ้นมาเนี่ย เอายาอะไรกินนะเนี่ย สงสัยต้องเอาขี้เถ้าผสมแป้งมันลง แล้วก็ทอดกรอบ ใส่เกลือสักนิดน้ำปลาสักหน่อยมีน้ำตาลโรยหน่อยนึงเอาละ มันไม่ใช่อะ เห็นซื้อยาอื่นกินกันเพียบไปถึงไปร้านยาบอก บอกเภสัชกรบอก ซื้อยาแก้ กุ้มใจหน่อย ฮะ ยาอะไรนะ กลุ้มใจ บอกถ้ามีกูกินก่อนมึงอีก กูขายดีแน่ยานี้ บอกไม่มี เอาละงั้นเอาแก้เจ็บใจก็ได้ ไม่มี ถ้าพูดอีกมึงจะเจ็บทีนี้ มากวนหรือเปล่านะยาอะไร เอาเอาสุดท้ายเอายาดับทุกข์แล้วกัน อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่ได้ไป มาล้อเล่นกับชีวิตความรู้สึกไม่ได้มาล้อเล่นไม่ได้ คือเขาบอกไปไปไป บัวไม่ว่างกับลือจะมาซีซัวตาย ยาแก้เจ็บตับอ้วมีขายเจ็บหัวใจอ้วมีให้ แต่เจ็บใจอ้วไม่มี เขาพูดถูกนะ ไม่มี เอาเอายาแก้พยาบาทมาชุดนึง เอาไว้กินสักเจ็ดวันติดต่อนะก่อนอาหาร มีไหมล่ะถ้ามีจะมาฝากด้วยนะ ไปซื้อด้วยแต่ต้องอ่านฉลากก่อนกินให้ดีนะ เพราะมันเขียนผิดเขียนถูก ดีไม่ดีมันให้หัวกะโหลกค่อยมาตายตายแล้วก็จบมันบอกอ่า เราคิดกันอย่างนี้จริงๆนะคนที่ฆ่าตัวตายเพราะนึกว่าฆ่าตัวตายแล้วจบ ไม่ใช่ ขนาดเป็น ยังทุกข์ขนาดนี้ แล้วคิดว่าตายปุ๊บ ทุกข์ดับปั๊บ นั่นมโนไปเองคิดไปเอง ไม่ใช่ หนักกว่าเดิม เราอยู่โลกมนุษย์เรายังทนไม่ได้ไปอยู่ทุกขติภูมิจะทนไหวหรือ โอ้อาตมาบอก อย่าอย่าประมาท อย่าประมาทที่พูดสิบสองปีนี่นะก็ จะได้สั่งสมบารมีอีกไง มันหมดเวลาที่เราจะมา เล่นแบบไม่มีสาระที่สนุกที่ไม่มีประโยชน์แล้ว มัน มันไม่มีแล้วแถมบางเรื่องยังมีโทษตามมา แล้ว เห็นไหมเด็กแว้นโยมไหมแว้นแว้น บางคันมันดังเงี้ยนะพอเร่งไต้ไต้ตายโครมตายจริงๆโอ้เสียงมันดังถึงใจตาย ตายตายตาย เรียบร้อย ตาย กลัวไม่กี่วัน ไอ้ความคะนอง อีกละคันอื่นมาแต่งแล้วเสียงไต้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 ทีนี้สองศพเลย ดังเบิ้ลเลยนั่งซ้อนกันเลยละไต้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  เรียบร้อย อะไรชีวิต สนุก บนยวดยานพาหนะที่กำลังวิ่งเป็นร้อยนี่แหละ ไม่ได้นั่งโซฟาแล้วนะ พอมันพลาดขึ้นมา ขอโทษไม่ได้ อภัยให้ไม่ได้ถ้ามันพิการก็พิการไปขอโทษใครถ้าตายคือตายเจ็บคือเจ็บ ขอโทษใครไม่ได้เลย แม้แต่ตัวเองก็ไม่ให้อภัยด้วย นอนน้ำตาไหลเองนะ เป็นไง มันก็เหมือนก้อนเนื้อก้อนหนึ่งที่ยังหายใจทำอะไรไม่ได้แล้ว โน่ต้องไปทรมานพ่อแม่ต้องเลี้ยงจนไม่รู้มันจะตายวันไหน อยู่เหมือนตายคนไหน และทำตัวเองด้วย ถึงจะตายก็ทุกข์อีก ยิ่งเป็นบาปเป็นกรรมฆ่าตัวตายไม่ตายก็เป็นภาระอีก ขอโทษไม่หายขอโทษไม่ได้ชีวิต ไม่มีคำว่าขอโทษและไม่จะยกโทษยังไงเพราะเหตุมันเกิดมาแล้ว ตัวคุณเองเป็นแบบนี้ มีแต่คำว่ารับโทษ และสำนึกเป็นอุทาหรณ์แล้วก็สอนคนอื่นพอจะถ่ายโทษได้บ้าง แต่โทษนี้เขาไม่ได้ลดให้นะ ถ้าพิการแล้วก็ทั้งชีวิต ยังใครอยากจะสนุกอีกไหมตาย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  มาสิ มาเข้าโค้งบิดกันโอ้โห พูดไปแล้วอาตมาก็เคยนะในเรื่องนี้เมื่อก่อน ตอนวัยรุ่น เคยเคยเป็นวัยรุ่นเหมือนกันนะเคยเคย แล้วเครื่องนอนเลยอ๋อ ขี่ใช้นอนเลยนะนอนขี่บิดแข่งกันกลางคืน เปลี่ยนมือกันไอ้มึงทำดูดิมึงได้ไหมเออโอ้โหมึงนี่สุดยอดเลยนอน ไหนลองยกขาข้างเลยดิโอ้โหไหนมึงปล่อยมือดิโอ้โหเก่งจริงๆ ดูดิ นึกขึ้นมาแล้วสยองไม่หายเนี่ยรถสองคัน เขากำลังแซงกันเราเป็นคันที่สามขี่รถเครื่องแทรกกลางโอ้โหสุดยอดเลยความมันฟืด พอแซงผ่านหันกลับมามองสะใจจริงๆที่ไม่ตายเมื่อกี้ ทำมาแล้วหลายครั้งด้วย โยมบาลยังไม่เอาโยมบาลบอกยังมีประโยชน์อยู่บ้างยังก่อน ขี่รถจี้ท้ายก็เลยถ้ามันเบรกก็ตู้มขึ้นมาเลย วิ่งที่ร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่ จี้เลยจี้ วิ่งประมาณนี้เลย หนึ่งหนึ่งช่วงแขนถ้าเขาเบรกแล้วตั้ม ทำทำไมก็ไม่รู้แต่รู้ว่า มันสะใจ นึกขึ้นมาโอ้ย ฉากตายทั้งนั้นเลยแต่ละฉาก พิการทั้งนั้น เคยเบรกทีหนึ่งหมุนอยู่กลางถนนทีไม่มีรถมาหน้ามาหลัง โอ้ยวาสนาชีวิตเขาไม่ให้ตายตอนนั้นมันก็เลยรอดมาไม่งั้น เก้าชีวิตไม่พอโยม เอาให้สิบด้วย แมวเก้าชีวิตนะไม่พอเจ้ากุศลธรใช้เกินเก้า โอ้ย พูดไปแล้ว แต่จมหน้าตายก็ครั้งหนึ่ง น้ำก็ลงขึ้นเชี่ยว ขึ้นบึบบึบไปสะพานเห็น รุ่นพี่เขาโดดเล่นกัน เราคิดแต่ความมันอย่างเดียวน้ำไหลเชี่ยวโอ้โหมาขุ่นก็ ฝนตกน้ำบ่า มันจะท่วมแล้วกำลังมันโอ้ เอาแล้ววะโดดจากสะพานรถไฟลงมาเลยต้มฉะเท่านะลงโอ้โหเจ็บบะเขาเรียกเอาตัวกระแทกน้ำตึก จุก พอลงไปจริงๆไหวไม่พอแรงเราแรงเราสู้น้ำเชี่ยวไม่ได้โอ้โหมันพาไหล โชคดีที่คนเขาดึงไว้ทัน ดังนั้น ตาย เมื่อกี้ตายแล้วเนี่ย เห็นไหม ไม่มีประโยชน์อะไรเลยชีวิต และเรายังมาอ้างว่านี่นะเราเกิดมาเป็นมนุษย์มนุษย์ตรงไหน มนุษย์ก็คือผู้มีใจสูง มนุษย์โสดสินะ เราเป็นมนุษย์แล้วเราก็ต้องมีใจสูงเหมือนหนึ่งยุงที่มีแววอยู่ที่หางใช่ไหมเขาบอก แต่ของเรา มนุษย์ที่อยู่ได้เกิดได้เป็นมนุษย์เนี่ยพื้นฐานคือเป็นจศีล ต้องมี ใครไม่มีศีลห้าเนี่ยไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ฉะนั้นที่เราไปอาราธนาที่เราไปปฏิบัติที่ไหนเนี่ยแม้แวบเดียวนั้นก็เป็นฐานของการได้ มีโอกาสเป็นมนุษย์ แต่ถ้าไม่ตลอดสายก็เดี๋ยวก็เป็นสัตว์มนุษย์ ไม่ใช่ มนุษย์ผู้มีใจสูง บางคนเกิดมาเหี้ยมกว่าสัตว์อีก เหี้ยมกว่าสัตว์อีก สัตว์ว่าดุแล้วมันฆ่ายิ่งกว่าสัตว์อีก สัตว์มัน มันดุตอนมันหิวมันล่าตอนที่มัน ต้องการอาหาร แต่บางคน แม้ท้องอิ่มอยู่มันก็ยังฆ่าเพื่อตัณหา เพื่อราคะ เพื่อโทสะ เพื่อความโลภ หรือเพื่ออยากได้ โอ้อาตมา เดินออกจากจุดนั้นแล้วเราเห็นเมื่อก่อนเราไม่เห็นนะ ไม่เห็นมันคนกินเหล้ามีใครบอกเหล้าเหม็นบ้าง คนสูบบุหรี่มีใครบอกบุหรี่เหม็นบ้าง เปล่านะหอม ไม่รู้หรอก แต่พอเราไม่ได้กินเราออกมาจากตรงนั้น เดินห่างสักสองเมตรก็ได้กลิ่นแล้ว เข้ามาใกล้เราก็เริ่มบูบวาบแล้ว ไม่ใช่ เรารู้แล้วไง เมื่อรู้อย่างนี้ ก็ต้องตั้งจิตตั้งใจตั้งไว้ให้ดีโอกาสดีๆทำดีให้ได้นะลูกหญิงลูกชายทำได้ทุกคน มานะอดทนฝึกฝนตนเอง ตรงนี้รู้แล้วรู้บุญรู้บาปแล้ว รู้ผิดรู้ถูกรู้ดีรู้ชั่ว ใจเรารู้แล้ว กตัญญูคืออะไรเรารู้แล้ว ถ้าตอนนี้อาตมาบอกว่าถ้าโยมพ่อโยมแม่อยู่รับรองได้อาตมา ยังไงต้องให้ท่านหาวิธีให้ท่านต้องรักษาศีลภาวนายังไงปิดนรกท่านก่อน อย่างน้อยศีลห้าต้องมีนะพ่อแม่ไม่ได้ไม่มีไม่ได้ ไม่ได้ ต้อง ถ้าจะทำบาปยอมมัดพ่อไว้เลยนะมามัดลากมาวัดนี่แหละ ยังไงท่านก็แรงสู้เราไม่ได้แล้วเราบอกหวังดีทำดีไว้ นี่เราทำหน้าที่ของลูกนะว่าเราไม่ได้นะ พอทำหน้าที่แล้วให้เราเกิดมาเลี้ยงดูเราแล้วนี่หน้าที่ของเราไม่ให้พ่อตกนรก ไม่แม่ตกนรก ไม่เอาละหยุดฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอยากซื้ออะไรอยากกินอะไรไปซื้ออย่าไปฆ่าอย่าไปทำอย่าไปสั่งอย่าไป อย่าไปชี้ ของเป็นอย่าไปกินกินที่ของตายแล้วพอเราไม่รู้ไม่เห็นกรรมของสัตว์มันมีของมันอยู่ตรงนั้นช่างมัน แต่อย่าไปสร้างบาป กับใครอีก ให้ท่านรักษาศีลธรรมเพราะท่าน รักษาได้เดี๋ยวท่านมีความสุขหน้าท่านจะเริ่มใสขึ้น จิตใจท่านจะเริ่มอ่อนโยนลงจากที่เกรี้ยวกราดมากๆไม่งั้น นรก ชัวร์ป้าบเลยนะ คนที่อวดเก่งอวดดี เย่อหยิ่งจองหองเตือนบอกไม่ฟัง ดันทุรังเนี่ย รับรองได้นรกถังนั้น ใจมันไม่เคยสงบ จิตมันไม่เคยมีสมาธิ ชีวิตมันไม่ได้อยู่กับธรรม พังแล้ว คุณมีอะไรก็ตามคุณล้มเหลว ในเรื่องของความเกิด และพอ ถึงความตายวันนั้น คุณไม่มีอะไรจะเก่งสักอย่าง ไม่มีใครอยู่เหนือ กรรม สิ่งที่เราทำไว้ มันจะกลับมา เมื่อก่อนอาตมา คิดว่าแล้วก็แล้ว ทำลับหลังคนไม่เห็นไม่รู้จบ เดินออกมาแล้วจบแล้ว พอเป็นปราชญ์บัณฑิตไม่ใช่ ฟ้ารู้ใช่ไหมดินรู้ ฟ้าแม่นแม่นดินแม่นแม่น จิตเรารู้อยู่ ว่าเราทำอะไร บอกซิว่าไม่ได้ทำ กลืนน้ำลายอยู่บอกว่าไม่ได้กลืน คนอื่นอาจจะไม่เห็นเห็นไม่ทันแต่เราอะกลืนลงไป ใช่ไม่ใช่ใจเรามันมันรู้ ฉะนั้น ตมาตอนนี้ตมาอยู่เหนือความคำว่าสนใจ คำพูดที่เราทำดีแล้วใครว่าไม่ดี ไม่มีผลสำหรับอาตมาตอนนี้ ไม่มีผลแล้ว เพราะอาตมารู้คำว่ากรรมดี และกรรมชั่วแล้ว มันอยู่ที่ตัวทำ เวรกรรมอยู่ที่เราก่อ ผลบาปกรรมนั้นนะมันจะสนองย้อนกลับมาเมื่อถึงเวลา มันมีเวลาของมัน ทุกอย่าง อย่าจะร้อนใจและอย่าเย็นใจ มันมีเวลาในสิ่งนั้น ทุกอย่าง แม้นั่งสมาธิวันนี้ใช่ว่าจะเกิดสมาธิ แต่ใช่ว่าจะไม่เกิดสมาธิ ปฏิบัติธรรมใช่ว่าจะบรรลุวันนี้ แต่ใช่ว่าจะไม่บรรลุในวันต่อไป มันอาศัยเหตุก่อนทั้งหมด โยมเอาของเข้าตู้เย็นปุ๊บ เย็นปั๊บไหม ไม่ มันต้องซึมซับ มันซึมซับ เมื่อถึงเวลา งั้นพระพุทธเจ้าบำเพ็ญมาเท่าไหร่ ไม่เห็นตรัสรู้สักที ไม่เป็นพระเจ้าสักที ทำไมเราไม่ตรัสรู้ ถ้าคิดอย่างนั้นไม่ต้องเป็นแล้วพระเจ้า เป็นไม่ได้หรอก บนอยู่ได้ ทำความดีนิดทำความดีหน่อยแม่ จะเอานั่นเอานี่จะเป็นนั่นเป็นนี่โถเอ้ย พูดแล้วลากยาวเลยนะเนี่ย โถเอ้ย ให้ความชั่วยาวมาเป็นหางว่าวไม่พูดเลย แหมทำความดีไม่กี่ปีไม่กี่ชาติ จะทวงเอาศาสนาใช่แล้วไอ้พวกนี้ เลิก ไม่เอาแล้ว เชื่อในกรรมดี ในกรรมชั่ว เชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ ใช้ปัญญา อย่าใช้ตัวเองเนี่ย ตัวเองมันมีแต่ความโลภโกรธหลง มีแต่ความอยากได้อยากมี อยากได้ใครมี ความอยาก นับหมื่น ตัณหานับแสน แต่มาพูดไม่ผิดนะ คนยิ่งมีโยมไปดูเลย มันยิ่งอยาก คนไม่มีก็อยากมี คนมีแล้วก็อยากไปอีก โอ้ ไม่จบ ไม่จบ ทีแรกหาเงินซื้อข้าวก่อน จำได้ใช่ไหม กับข้าวอะไรมึงกินกินไปเถอะ มึงอย่าไปบ่นมาก มึงอย่าเรื่องมาก กินกินนอนพรุ่งนี้ทำงาน นี่ สั่งเสียเลย เสื้อผ้าอะไรก็มีใส่ใส่ไปเถอะ มึงไม่แก้ผ้าก็เป็นบุญหัวแล้ว เออ ใช่ เอา มันมีจุดของมันนะ นี่เราพูดถึงของจริง แต่แต่พอเริ่มมีขึ้นมาแม่ ไอ้นี่ก็ไม่ อร่อย เสื้อนี้ก็เนื้อหยาบ ที่มันก็คับแคบแน่ เริ่มเริ่มหาเรื่องนะ จิตมันปรุงแต่งมันเรื่องจริงนะมันก็เรียกขยับขยายไว้เข้าใจ พอถึงเวลาพออะไรที่มันจะ มันต่อยอดไปเรื่อยไง ใช่ไหมต่อยอด ทีแรกก็ มันก็ต่อไปเรื่อย มันไม่ได้ผิดนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆต่อไปเรื่อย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 สุดท้ายบ่นว่ากูเหนื่อยนะ กูทำไปทำไม กูทำไม่ให้ใครทำไปเพื่ออะไร กูจะเลิกแล้วนะเอาเลิกไม่ได้หรอกพูดไปงั้นแหละ ไม่ได้มันมีห่วงมันมีบ่วงมันมีโซ่มันมีพันธะที่ผูกพันต่อ ไอ้พูดมันจากใจอะมันใช่แต่ความจริงเนี่ยขี่หลังเสือซะแล้ว เออ มันไม่ง่ายอ่ะ เพราะเราสร้างระบบมันขึ้นมาแล้วเราสร้างยักษ์ขึ้นมา แล้วจะบอกยักษ์เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะให้กินมังสวิรัติเนี่ย หรือโยมสร้าง จิตสังหารขึ้นมานะ บอกให้เมตตาโอ้ ไม่มีทางเลยแต่มารู้แล้วจิตสังหารมันสร้างแบบไหน แต่มารู้ทันมันแล้ว จิตของพระโพธิสัตว์ เป็นยังไง เราปฏิบัติแล้วเริ่มรู้ทางแล้วว่าทางเนี้ย เมตตา ช่วยเหลือสรรพชีวิต ไม่ได้คิดจะเบียดเบียนทำลายใครไม่ได้เห็นผลประโยชน์ ของตน มากกว่าที่จะคิดช่วยเหลือผู้อื่นนี่คือจิตโพธิสัตว์ ลองพูดกลับดูดิ เห็นประโยชน์ตนมากกว่าที่จะคิดช่วยเหลือใครนั่นคือสัตว์ โพธิมันหายไป แล้วสัตว์อยู่เงี้ยนะอยู่ด้วยการแข่งแย่งเบียดเบียนแย่งชิงโยมดูภูมิสัตว์เป็นไง ชีวิตตัวเองรอดวันนี้ก็คือหมายว่าต้องล่าชีวิตอื่น เห็นไหม ใน นิเวศ ศาสตร์ของเขาชีวิตของเขาที่มันเป็นระบบเขา ปลาใหญ่กินปลาเล็ก นกจิกปลาแรง นกใหญ่ก็โฉบกินนกเล็กอีก นกเล็กก็กินแมลงเล็ก แมลงก็กินอีก พืชไร่ ใบไม้ ด้วงมอดเจาะ ไม้กิน มันเบียดเบียนทั้งหมดแหละถ้าดูแล้ว งั้นเราคงไม่ต้องไป ซื้อยาฆ่าแมลงกัน ถ้าปล่อยธรรมชาติ ไม่ได้กิน หงิกหมดแล้ว ต้องนอนในมุ้งอย่างเดียว